พร้อมแล้ว เราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy วันนี้นะคะวีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินไปเที่ยวกันที่ไหน ก็ติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Cafe นะคะ The Little Pig นะคะ อยู่ที่นครปฐมเนาะเดี๋ยววีจะเก็บบรรยากาศภายในร้านมาให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็อาหารน่ากินขนาดไหนนะคะ เราติดตามชมกันได้เลยค่ะ ภาพบรรยากาศภายในร้านนะคะ เวลาเราเดินเข้ามาเนาะก็จะเป็นเหมือนอยู่ในสวนแบบ ต้นไม้สวนแบบมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเก๋อยู่ มีความแบบนั่งแบบ ริมสวนท้องร่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบว่ามุมแบบข้างในร้านด้วย ดูมันจะมีโต๊ะนั่งวันนี้คนเยอะมากนะคะมันเป็นวันหยุดเนาะ นี่ จะมีแบบว่า indoor outdoor นะคะมีในห้องแอร์ด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบใน indoor เนาะ นี่จะมีแบบโต๊ะข้างนอก นี่ก็จะแบบว่าเป็น vegetarian garden นะคะเราจะเข้าไปดูข้างในกัน เป็นสวนด้านใน เก๋ มีเบาะนั่งแบบนี้ด้วยก็คือแบบนั่งในสวนเลยก็เก๋อยู่นะ แล้วก็เดินเข้าไปในสวนแบบท้องร่องต่างๆคือแบบว่านั่งกินข้าวในสวนอะไรเงี้ยก็เก๋ดีนะ แสงดู ตอนนี้วิ่งมาถึงนี่ประมาณเที่ยงบ่ายๆซึ่งแดดแบบ กำลังร้อนเลยอะ นี่ฉันจะให้ดูฟักลูกใหญ่มากนะคะ ฟักแบบลูกเบลเลอร์เธอเลยเราจะเหมือนแล้วเราจะได้โต๊ะกันแล้วไปดูกัน ปาเจ้ ฟักลูกเบลเลอร์เลยอะลงข้างในนั้น ฟัก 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 not หมา
นี่เป็นไฟ โอ้ก็แพง ซุปเปอร์บิ๊กเห็ด
จะมีเป็นดนตรีสดด้วยนะคะร้องเพลงนู่นนี่ ฟังคริสต์มาสอยู่ อันเลนอันนี้จะเป็น dessert เป็นพวกแบบของหวานต่างๆ มีช็อกโกแลตนะคะ ไม่สั่งนะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ของทอด ตามมาได้เลยนะคะ ก็เหมือนว่าแบบเดินชมสวนต่างๆตอนฟ้า ก็เป็นแบบว่าเป็นสวนฟ้าต่างๆระวังตกน้ำนะว่าน
จะเดินนะ
นี่ก็จะเป็นแบบว่า feel เหมือนว่าอยู่ในสวนพืชผักสวนครัว เก๋ดีนะ แล้วก็จะแบบว่ามีคนแบบไปนั่งเป็นซุ้มๆมาเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เรามาประมาณเที่ยงปะนี่กี่โมงนะสบาย
บ่ายแล้ว
วิระวังหล่นนะอันเนี้ย อาจจะตกท้องร่องได้นะคะอุ้ยพึ่ง ฉันกลัว
เต็มคือ
ฉันจะไปยังไงอ่ะ ฉันเอาทางนู้นดีกว่าฉันกลัว ต้นหอมแบบเพาะ
เนี่ยปะครับ
ปลาบ้านค่ะ เดินดีๆนะคะตากล้องระวังตกน้ำนะคะโทรศัพท์อุ้ยอ่ะ นี่อันนี้เหมือนเป็นดอกอันนี้เลยอ่ะดอกรักปะ อินเสิร์ตสีเหมือนดอกรักเลยน่าจะเป็นดอกรักแหละ นี่ดอกแบบพุทธศาสตร์ต่างๆดอกหลานะคะ นี่ก็จะมีมุมถ่ายรูปอุ้ยไปทางนู้นกันไหม ไปทางนู้นกันปะ นี่มันมีอันนั้นด้วยมีแบบรังนกที่เจ๊อยากถ่ายรูปอ่ะถ่ายไปให้เจ๊ดู
อันนี้เหมือนสาย dark เลยอะ
เก๋ดีเนาะ
<laughs> อย่างเงี้ย
อะไรนะ
มันสาย dark อะ
จริงปะ
ตามปีเลย
ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบมีโซนห้องแอร์อยู่ข้างในหนูด้วย
มันเข้าห้องครัวกันแล้วเนี่ย
ใช่ ถ่ายรูปไหมสักรูปหนึ่ง
ใช่ก็บ้านสวนนะ
กินส้มโอนะคะ
จานผิดกันเลย
อ้าวมันก็เป็นเรื่องปกติเนื้อ Cafe แสงมันมืดๆเนาะ เป็นอ้อมแสบตักขึ้นมา
ต้มยำอะไรวะ
ต้มยำอะไรเราดูดิมีอะไร
ก็ยังเผ็ด
อันนั้นมันเห็ดเหรอมันมีอย่างอื่นหรือเปล่า
ก็เห็นกระดูกหมูอยู่ข้างใน
กระดูกหมูเปล่า
พริกอย่างใหญ่
เออ
ตักเดี๋ยวพริกเอาหมูขึ้นมาด้วย
ส้มโอ มากินกุ้ง
ไม่น่าหรอกแล้วก็
อืม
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 จากภาพยนตร์ Notting Hill นะครับ
แต่
ง่ายหรือช่วยแบ่ง
คิดว่าหลายท่านคงจำ
อยากแต่งรถเฟรดูไหมยำส้มโอ ไม่เผ็ด ไม่เปรี้ยว รสชาติกลาง
พอดีกินไม่ได้แพ้กุ้งแต่
ใส่พริกเผายำเหมือนในหอยนางรม
ถ้าไม่มีกุ้งกินได้
สามย
อืม นี่นะคะมาแล้วนะคะทีพริกจิ้มแจ่ว
สามพริกไหมเหรอ
สามพริกก็คือทีพริกนั่นแหละ ตามชื่อร้านเนอะ
ได้ครับ
นะคะ ทีพริกมาแล้ว
ลองสอบถามที่พนักงานนะครับ
ประมาณ 1,800
เนาะ
อารมณ์เหมือนหมูย่าง
อยากนั่งใกล้ หน้านักดนตรี
อันนี้ 150
เดี๋ยวนักดนตรีไปกลางให้นั่งเลยนะ
ทำน้ำจิ้มไหม
ขนาดนั้นเลยนะ
เอากี่อย่างไหม
น้ำจิ้มจนอยู่นะ
น้ำจิ้มมัน
ห้าอย่างก็พันกว่า
ก็
อืม
อย่าลืมนะครับ ฟังเพลงของพวกเราได้ในช่วงตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึงบ่าย
เอากุ้ง
3 โมงนะครับ
หมูนิ่มมาก
ช่วงนี้ดนตรีขอพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงที่3นะครับ
นี่คือแบบมันล้วนๆมาก
เอาดิ
อืม
อะไร
อืม
คือเห็นไหม
อันนั้นมันคือเหมือนว่าตำรวมกุ้ง
กุ้ง
อันนี้เราตำทานปลาร้าเฉยๆ
รวมทะเล อันนั้นรวมทะเล
เหม็นอะ
เหม็นไปนู่นเลยหน้าคาเฟ่ไม่ต้องนั่ง
เราก็เป็นปลาร้ากูอย่างงามร้าย
ถึงปลาร้าเอาเสร็จยังก็
กินได้เลยแม่หยิบเลยเออ
น้ำ
ตำปลาร้า
หมดแล้วค่ะ
ปลาร้า
ว่ามันนิดนึงนะใส่จานด้วย
ตำปลาร้า
เยอะ เยอะเนี่ย ไข่ต้มอีกแล้วจ้า
ผักอันเนี้ยเขาใส่มาทุกอันเลยเนาะ
มัน signature เออกูว่ามัน signature ของเขา
อืม
เป็น ผักหมู
เป็นผักพริกถ้วยละ
ผักที่ร้านเขา
ปลาอะไรปลาชาบู
ว่ามันไปเก็บว่าเป็นความแซ่บอะ แต่ก็อร่อยนะ
อร่อย
ว่า
รสชาติดี ก็ต้องเอาแก้วไปเก็บ
กินเยอะ
จะบ่นเลี้ยงหนาวะ
ปลาร้านัวมากอ่ะอร่อยมาก
ร้องว่าบ่น
คือปลาร้าดีมากอ่ะ
มันไม่สวยไงอุ๊ยแมงวันมาแล้ว มาขึ้นแล้วมันจะสวย เออ
แมงวันเยอะ ทรีพิกนะคะ กับอาหารที่เรากินไปหมดไปทั้งหมด1,064 บาทนะ มีของหวานหนึ่งอย่างเนาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็วิอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะสำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย